อย่าเหมารวมสิครับ ให้มันเป็นกรณีกรณีไป ตำรวจที่ดีก็มี ตำรวจที่ไม่ดีก็เยอะ นะครับ แต่อย่าด่าอย่าด่าพอมาด่าเนี่ย นะครับ มาด่าตำรวจเนี่ยมันเหมือนกับด่าทั้งหมด คนดีๆ คนที่ทำงานยังมีอีกเยอะ ทุย นะครับ บอกเลย โอ้โห การที่ประชาชนเนี่ยออกมาประณามตำรวจนี่นะครับ มันเป็นสิ่งที่อัดอั้นตันใจ ไม่ใช่กรณีนี้กรณีเดียว เชื่อได้ว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ทั้งหลายทุกคนเนี่ย ที่นั่งคลิปดูคลิปอยู่เนี่ย ก็ต้องเคยครับ เคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่ง ที่เรา ได้เจอกับตำรวจ นะครับ โดยเฉพาะท่านที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ รวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับนักเรียนนักศึกษาที่พวกเขาได้ไปชุมนุม เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตำรวจนั้นมีพฤติกรรมรุนแรง กับม็อบ นะฮะ อีกซ้ำยังไม่พอเรื่องเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องแรก ใช่ไหมครับ เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น ในแดนสนธยา เพียงแต่มันไม่มีคลิปเท่านั้น นะครับ ทุกคนก็คงเคยได้ยินข่าวนะครับ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในการค้นหาข้อมูลของจำเลย มีการซ้อม มีการทรมานต่างๆนานา เพื่อให้ได้ข้อมูลมานะครับ นี่แหละคือทำให้ผู้คน มองภาพตำรวจในภาพลักษณ์ที่แย่ ซึ่งถามว่าด่าตำรวจไปเลยได้ไหม ด่าเลยครับ ถูกแล้วครับ วงการไหนมันเน่าเฟะเนี่ย เราต้องด่าทั้งวงการนั่นแหละ นะครับ แล้วคนที่ดีล่ะ คนที่ดีกลัวเขาหมดกำลังใจนะครับ กลัวคนที่เป็นตำรวจดีๆเขาหมดกำลังใจ ไม่ต้องกลัวครับ คิดง่ายๆนะฮะ อย่างตัวพวกเราเนี่ยอ่ะ ประกอบอาชีพของตัวเองใช่ไหม อ่า ประกอบอาชีพไม่ว่าคุณจะอยู่อาชีพไหนนะฮะ ถ้ามีวันหนึ่งเนี่ยสังคมตั้งคำถามกับอาชีพที่เราประกอบอาชีพอยู่เนี่ย เราจะรู้สึกอย่างไร สำหรับผมนะฮะ ผมไม่รู้สึกอะไรเลย ตำรวจที่ดีเช่นกันครับ ท่านตำรวจที่ดีๆทั้งหลายเช่นกันนะฮะ ไม่ต้องไปรู้สึกรู้สากับคำที่เขาพูด แต่ท่านต้องพิสูจน์ตัวเอง นะตำรวจที่ดีเนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเองว่าท่านเนี่ยดี เขาจะมองเรา เขาจะไม่มองเราในภาพรวมแต่เขาจะมองเราในตัวบุคคล อย่างผมเนี่ยประกอบวิชาชีพที่ไม่ใช่ตำรวจนะฮะผมประกอบวิชาชีพครูเนาะในเพจนี้ก็สอนอยู่นะครับผม วันหนึ่งเนี่ยเด็กเนี่ยมันออกมาประท้วง ว่าครูเนี่ยริดรอนสิทธิ์เด็กเหลือเกิน ถามว่าผมรู้สึกรู้สาอะไรไหมฮะ ผมไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเรารู้ว่าเราทำดีแล้ว เราไม่ได้ริดรอนสิทธิ์เขาเหมือนกับครูที่มันไปริดรอนสิทธิ์ต่างๆนะครับ เราทำดีแล้ว คนเขาจะมองเราที่ตัวบุคคลไม่ใช่มองที่หมวกที่เราสวมอยู่ นะครับเข้าใจไหม เพื่อนตำรวจที่ดีก็ไม่ต้องไปรู้สึกรู้สาแต่ถ้าจะให้ดีด้วยท่านต้องมาเป็นปากเป็นเสียงด้วย ท่านต้องมาอยู่ข้างประชาชนด้วย นะครับ มาช่วยกันประณามพฤติกรรมของตำรวจที่มันแย่ๆเนี่ย นะครับ ช่วยพูด ถึงแม้ว่าท่านจะพูดได้มากได้น้อยก็ท่านก็ต้องช่วย เพราะนี่คืออาชีพท่าน ท่านต้องรักษาหน้าตาของอาชีพท่าน แต่การที่คนเขามาด่ามาทออาชีพท่านไม่มีสิทธิ์น้อยใจเพราะมันคือความจริง เด็กๆมาด่าว่าครูริดรอนสิทธิ์ ครูบังคับ ครูใช้ความรุนแรง ผมไม่โกรธครับมันคือความจริงมันมีหลักฐานมันมีคลิป สังคมเขามองอย่างนั้นจริงๆแต่ท่านต้องพิสูจน์ให้คนเขารู้ด้วยตัวบุคคล นะฮะด้วยตัวของท่านเอง นะครับนี่อยากจะฝากไปถามนะฮะสังคมไทยเนี่ย เป็นสังคมที่เป็นยังไงฮะ พอคนมีอำนาจเนี่ยฮะ คนมีอำนาจข้าราชการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับพอเขาทำผิดสักคนสองคนใช่ไหม ก็จะออกมาพูดว่าอย่าเหมารวมมันเป็นแค่บางคนเป็นแค่บางกรณี นะครับแต่ท่านลองนึกดูนะฮะ พฤติกรรมของคนต่างด้าว พฤติกรรมของชาวเขา นะครับ เวลาท่านด่าเขาเนี่ย นะครับคนในสังคมไทยทุกคน เราพูดว่าอย่างไร เออก็มันตึงเป็นชาวเขานั่นแหละ อ่าต่างด้าวนั่นแหละนิสัยมันอย่างนั้นแหละ ทำไมท่านด่าเขาครับ ก็เพราะว่าสังคมไทยจะเชิดชูผู้มีอำนาจ ผู้ที่ใส่ชุดมีสี มากกว่าคนที่เขามีโอกาสในชีวิตน้อยไงครับ ท่านด่าเหมารวมแบบไม่รู้สึกผิดอะไรเลย แต่พอท่านจะไปด่าพวกที่มีอำนาจปุ๊บ ไม่รู้ว่าต่อมใดนะครับกระตุ้นขึ้นมาว่าเฮ้ยอย่าเหมารวมมีคนดี นะครับนี่แหละสังคมที่พวกเราอยู่ นะครับวิธีคือยังไง ก็คือเราต้องเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดของพวกเรา นะครับ ว่า จุดไหนไม่ดี เราต้องช่วยกันด่า ในทุกวันนี้ทุกคนทำถูกแล้วด่าไปเลยใช้คำว่าตำรวจไปเลย นะครับ เวลานักเรียนออกมาประท้วงใช้คำว่าครูไปเลย ให้ระบบมันสะเทือน อย่าเงียบ อย่ากลัวเพื่อนในเฟซผมเป็นตำรวจเยอะแยะผมก็ยังด่าตำรวจเพราะผมเชื่อว่าเพื่อนในเฟซของผมเขาเป็นคนดี ทุกคนเพื่อนตำรวจในเฟซของผมเขาเป็นคนดีทุกคน นะครับเขารู้ว่าผมกำลังด่าอะไร นะ ผมเขารู้ว่าผมไม่ได้ด่าเขานะฮะนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมกล้ามาพูดนะก็อยากจะฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ